สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับผม วันนี้ต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้า มีรถที่สวยอีกแล้วพี่ รถที่สวยรถดีๆ เอามาจอดอีกแล้ว คันนี้วิ่งไปถึง สองหมื่น โล ขออนุญาตเก็บแมสหน่อยนะครับพี่ ช่วงนี้หนัก ช่วงนี้หนักแต่เราก็เว้นระยะห่างกันละกัน เข้าเรื่องรถเข้าเรื่องสำคัญดีกว่า เพราะเราเอารถสวยมาแล้ว เอารถดีๆมาโชว์แล้ว เดี๋ยวเราจะบอกราคาบอกสเปค บอกรุ่นต่างๆนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton สี่ ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด วิ่งมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล เพราะฉะนั้นจะเข้าเรื่องทั้งทีฝากสักนิดพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้เบอร์ต่ายเบอร์ตรงเลยนะครับพี่ โทรปรึกษาเรื่องรถยนต์ได้ตลอดเวลานะครับ ที่สำคัญเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้ด้วย และหนึ่งเหนืออื่นใดกดติดตามต่ายช่อง YouTube ช่องนี้สักหน่อยนะครับพี่ต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ครับผมขอบคุณมากครับมาเข้าเรื่องรถกันต่อพี่กับไททันสีดำสวยมากพี่คันนี้สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับขับสองเพราะฉะนั้นถ้าสี่คูณสี่ไม่ต้องถามแต่ดูให้จบหน่อยนะครับเข้ามาแล้วดูให้จบดูในความสวยงามว่า เราหารถที่สวยหารถดีๆขนาดนี้มันหายากแต่เราก็ทำทำให้ดีที่สุดหามาให้พี่ๆใครต้องการกระบะสี่ประตูชั่วโมงนี้เรามีของพี่ตัดสินใจไม่ยากครับ เอ็ม ซี เก้าเก้า เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าปิด หกโมงเย็น เหนือสิ่งอื่นใดคันนี้ปี สองพันสิบแปด push start นะครับพี่ราคาขาย เอ็ม ซี ขายจิ๊บจิ๊บเลยดีกว่าเปิดกันถูกๆไปเลยพี่เปิดกันแบบว่าที่อื่นไม่กล้าเปิดอีกเช่นเคยนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้กระบะสี่ประตูตัวสูงตัวพัดตัวสวย หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเนี่ยแหละครับรถวิ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โลสวยดีและที่สำคัญถูก พี่ๆจับต้องได้เคสไม่ยุ่งยากพี่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังธนาคารหกเดือนเนี่ยแหละไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดอะไรท่านได้รถแน่นอนหรือถ้าท่านติดแฟนไม่ติดมาโทรมาพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอนเหนืออื่นใดอีกเช่นเคยพี่รถสวยรถดีต้องดูให้หมดต้องชมให้หมดมาห้องเครื่องเนี่ยแหละเหนืออื่นใดจริงๆเลยห้องเครื่องสวยๆเนียนๆเลยพี่เครื่อง common rail ดี ไอ ดี เลยระบบเบรกแน่นอนควบคุมล้อด้วยห้ามล้อด้วยดิสเบรกแน่นอนครับ เอ บี เอส มีแน่นอนถุงลมนิรภัยอยู่ข้างในเก๋งนู่นในตัวรถเท่านั้นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย cc MIVEC นะครับพี่เครื่องนี่โอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าวิ่งกันไหมเถอะพี่กรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพดอยตุงกรุงเทพหาดใหญ่ถ้าพี่มีพลังเหยียบรับรองไม่มีเหนื่อยกับมิซูไทรทันคันนี้คันนี้เบาะหนังเกียร์ธรรมดา ให้น้องชมภายในนะครับเนี่ยแหละกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแอร์เย็นเฉียบเพลงเพราะมากนะครับควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเสียงฝั่งซ้ายมือที่พวงมาลัยตัวนี้ไม่มี cruise control แต่เป็นปุ่ม push start นะครับกุญแจรีโมทมีแน่นอนนะครับคันนี้สวยๆงามๆแอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ธรรมดาหกเกียร์เนี่ยแหละเบาะหนังสีดำสวยมากมิซูนี่ มิซูบิชินี่ตัวนี้ถูกจะมี navigator ด้วยนะจอเน ดี วี ดี เครื่องเล่นเครื่องเสียงเต็มและที่สำคัญเลยราคาจิบจิบพี่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฝากไว้ให้พี่คิดฝากไว้ให้พี่ใจตรอนนะครับถ้าพี่ไม่ดาวเลยมีเครดิตมีประสบการณ์ในการผ่อนของมาง่ายๆสั้นๆพี่ เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ เจ็ดปีเนี่ยแหละ rate ที่เราคิดให้พี่แต่ถ้าพี่จะดาวห้าหมื่น หนึ่งแสน สองแสน สามแสนลดหล่อนลงไปนะครับดอกเบี้ยพิเศษชั่วโมงนี้ก็อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ดเก้า ในกระบะสี่ประตูในกรณีผ่อนสี่ปีเนี่ยแหละครับสิ่งที่ต่ายให้พี่ได้ที่สำคัญชมคลิปกันให้จบชมคลิปกันให้ดีนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบแปด รถวิ่งมา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โลฝากไว้ด้วยพี่ฝากไว้ให้เป็นตัวเลือกฝากไว้ให้ตัดสินใจเลยว่าที่อื่นมีรถ เอ็ม ซี ก็มีรถสวยๆแบบนี้เหมือนกันที่สำคัญสวยถูกดีมีที่ เอ็ม ซี ต่ายฝากไว้หน่อยนะพี่ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ช่องต่ายช่องนี้ให้หน่อยนะครับพี่ต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้า กดติดตามสักนิดขยับกันสักหน่อยหรือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก add ไลน์เพิ่มเพื่อนโทรปรึกษาเรื่องรถได้นะครับวันนี้ต่ายไปก่อนไปกับรถสวยๆรถดีๆน้องต่ายให้ชมแล้วรอบคันกล้องหลังมีเบรก เอ บี เอส ลืมบอกไปนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับปี สองพันสิบแปด ครับผมสวัสดีครับ